สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง แอน เฟมิลี่ นะคะ วันนี้ มีหลายๆเรื่องนะคะที่จะมาตอบประเด็น FC นะคะ ในเรื่องของ ถูกรางวัลที่2นะคะ จริงไหมจริงหรือเปล่านะคะ ก็มีคำถามเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ เข้ามานะคะ นะก็จุดเริ่มต้นก็คือ นะคะ การที่เรานั้น ได้เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคเนาะนะเสี่ยงโชค นะเสี่ยงโชค ในการที่เรานั้นได้ รับโชคนะคะ จากการถูกลอตเตอรี่นะคะถูกลอตเตอรี่นะคะ เป็นความฝันนะคะเป็นความฝันที่แอดแอนบอก FC ทุกคนนะคะว่าฝันเห็นคุณพ่อนะ คุณพ่อที่จากแอดแอนไปนานนะคะ แล้วก็ไม่เคยฝันเห็นพ่อมาเนาะ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแอดแอนจะบอก FC นะคะว่ามันเป็นเลข317นะคะแต่ว่าแอดแอนบอก FC ทุกคนนะคะว่าจะซื้อเลขของพ่อด้วยนะคะก็คือเลข80 82นะคะ83นะคะค่ะถ้าใครรู้จักนะคะซื้อนะคะเราก็จะซื้อลอตเตอรี่นะคะ เอาทั้ง28ด้วยนะคะจ้ะนะก็จะซื้อ80 08นะคะหยิบลอตเตอรี่ก็ต้องหยิบให้มัน เขาเรียกว่า กลับกันนะคะด้วยนะคะจ้ะ แล้วก็เป็นที่มาที่ไปเนาะนะคะจ้ะ ในเรื่องนี้นะคะก็มีถามมาเยอะมากนะ อันนี้ก็ขอตอบเลยแล้วกันนะคะว่าไม่ได้ถูกจริงนะคะไม่ได้ถูกจริงไม่รู้ว่า เอามาจากไหนนะแอดแอนก็ไม่รู้แต่เห็นก็บอกว่า มาจากช่อง ป๋าแดงนะคะป๋าแดงเป็นคนพูด นะคะวันนั้นป๋าแดงสัมภาษณ์แอดแอนแอดแอนไม่ได้พูดถึงว่าถูกรางวัลที่2เนาะนะเพียงแต่ว่าบอกว่าถูก2ใบ นะถูก2ใบนะคะ แล้วก็ บอกว่า28นะคะ2ใบ นะเพราะฉะนั้น ป๋าแดงอาจจะมีการเข้าใจผิดหรือเปล่านะคะเพราะว่าเห็น YouTube หลายช่องบอกว่ามาจากช่องป๋าแดงนะคะ <laughs> ป๋าแดงน่าจะละเมอหรือเปล่า <laughs> นะคะละเมอหรือเปล่าเนาะนะคะหรือว่าอาจจะฟังผิดเพี้ยนไปหรือเปล่านะคะนะแต่ก็มีหลายคนนะคะ FC หลายคนบอกไม่เป็นไรน้องแอนนะคะในเมื่อ เขาบอกว่าน้องแอนจะถูกรางวัลที่2ไม่แน่นะงวดหน้าแอนอาจจะได้ก็ได้นะคะสาธุสาธุองค์ปู่ <laughs> นะคะนะไม่ว่าจะเป็นใครนะคะเห็นบอกว่ามาจากช่องนางมารก็บอกว่าแอดแอนถูกรางวัลที่2นะป๋าแดงก็บอกว่าแอดแอนพี่อิสระก็บอกว่าแอดแอนนะคือ FC หลายคนนะที่มาร่วมงานวันเกิดวันคล้ายวันเกิดลุงช่างเมื่อวานนี้โอ้ยดีใจกับแอดแอนมากเลยแอดแอนจะได้เงินสร้างบ้านโอ้ยตั้งกี่แสนนะ400,000หรือ800,000นะโอ้ แอดแอนก็มีแต่คิดในใจว่าสาธุสาธุนะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เรา ต้องพูดความจริงนะคะก็คือ ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดนะ <laughs> นะคะเพราะว่า FC จะได้ไม่จะได้คลายความสงสัยเนาะนะว่า น้องแอนน่ะ ต้องออกมาพูดหรืออะไรเอ้ามันไม่ได้เป็นความผิดเราเลย <laughs> นะแต่ว่าก็ออกมา บอก FC นะคะว่า ถ้าถูกรางวัลที่2นะ คลิปแรกนะคะที่เป็นคลิปช่องแอนจะต้องลงเป็นคนแรก จะไม่มีช่องอื่นที่จะต้องลงไปนะเพราะว่าถ้าแอนถูกรางวัลที่2นะคลิปแอนจะต้องเป็นคลิปแรกนะคะ ที่จะเป็นคนที่ลงก่อน <laughs> ใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้น FC ทุกท่านคะ นะ เพราะว่าคือเห็นถามเยอะนะเห็นแสดงความดีใจอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าอะไร อะไรนะอะไรเงี้ยพี่อิสระมาก็แซวนะมีแซวด้วยพี่คนเดียวนึ่งมาก็ยังแซวเราเลยพี่คนเดียวนี้บอกว่าอู้เอสเอมีเงินสร้างบ้านตั้ง 800,000 แล้วนะ 400,000 แล้วอู้จะสร้างบ้านก่อนพี่เหนียวนึ่งอีกนะ <laughs> แอนก็ดีใจนะแอบดีใจข้างในอุ้ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็คงจะดีมากเลยนะ ดีมากๆเลยนะใช่ไหมคะ FC เนาะนะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเผื่องวดหน้านะคะองค์ปู่นะอาจจะเมตตาให้แอนถูกจริงๆก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะ แบบว่าแบบเป็นลางที่ดีมาแล้วไง เราก็ตื่นเต้น <laughs> FC ก็แสดงความยินดีไลน์มาแสดงความยินดี ในไลฟ์สดก็บอกก็ถามก็อะไรเงี้ยหลายอย่างเลยนะจ้ะนะคะ ค่ะเรื่องนี้ก็ออกมาพูดให้ FC นะคะคลี่คลายกันเนาะนะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะที่อยากจะ มาบอกทุกคนนะคะ เกี่ยวกับสายป่วน <laughs> นะคะสายป่วนวันนั้นที่วันจัดงานเนาะนะเขาบอกว่าเอสเอ็นนะยืนถือแต่กล้องอย่างเดียวไม่ได้ช่วยทำงานเพื่อนเลยโอ้โหเลยบอกว่าทำไมไม่รู้จักแหกขี้ตาดูเนาะว่าเขาทำอะไรบ้าง <laughs> ตั้งแต่ แหกขี้ตาเขาตื่นแหกขี้ตาไลฟ์ตั้งแต่ตี 2ในไลฟ์สดก็บอกอยู่นะ นะวันนั้นเป็นวันที่เราจะต้องลุกมาเตรียมอาหารนัดกันคุยกันกับป้าไทยบ้านแล้วก็เพื่อนๆนะคะว่าเรามากันตี 2วันนั้นคืนนั้นก็จะมีแอดแอนกับป้าไทยบ้านมาก่อนป้าไทยบ้านนะมาก่อนแอดแอนนะคะนิดหนึ่งแล้วแอดแอนก็ตามมานะคะเพราะว่าแอดแอนตื่นตี 1:49 น.นะคะแล้วก็มาที่ครัวนะคะก็ขึ้นไลฟ์ประมาณเกือบตี 2แหละ ตี 2กว่านะแล้วก็ทำงานเช็ดโต๊ะกวาดพื้นนะคะกวาดพื้นเก็บเรียบร้อยนะคะแล้วก็นั่งรอป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านผัด ผัดกะเพราเนาะวันนั้นจะมีกะเพราไข่ดาวเราอยู่แผนกแพ็คนะคะพอกะเพราเสร็จแล้วป้าที่บ้านบอกเอาแพ็คได้เลยเอาอ่ะพวกเราก็เตรียมจัดและ standby นะป้าดาก็เริ่มป้าดาก็มาแม่บุญถินก็มาแล้วก็จัดกันนะแอนก็ตักข้าวป้าดาก็คอยแพ็คนะคะ แม่บุญถินก็ ช่วยใส่พลาสติกนะแล้วก็แม่เปรี้ยวก็ช่วยตักหมูใส่ถุงนะคะเพราะว่าจะมีการแพ็คข้าวกัน นะก็ทำงานเป็น step ไป นะคะ เพราะฉะนั้น พอช่วงที่ว่างปุ๊บเราก็จะอ่านไลฟ์สดใช่ไหมเราจะอ่านไลฟ์สดปุ๊บทีนี้ เขาเรียกว่าพวกจิตไม่ดีอะไร <laughs> พวกสายป่วนนะ นะเขาก็จะคอมเมนต์มาใต้คลิปเราหรือไลฟ์สดเราประมาณนี้นะเขาก็จะบอกเราพูดให้เราเสียหายทำให้แบบ FC เข้าใจเราอย่างงู้นอย่างนี้ให้เราดูไม่ดีในสายตาของคนอื่นอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย <laughs> แอนก็เลยบอกว่าโอ้ มีสมองแต่ไร้สตินะอยู่ไปก็หนักโลก <laughs> เวลาก็ทำไม่รู้จักแหกตามาดูเนาะเวลาเขายืนคุยเขาหยุดพักเบรกนะแต่ดันมาเจอตอนนั้น <laughs> แล้วก็พูดไปเนาะ มันทำให้คนอื่นก็เสียหายดูไม่ดี ประมาณนี้นะ เขามีแต่ทำในสิ่งที่ดีนะอ่ะหลังจากนั้นก็ ไปด้านหน้านะไปด้านหน้าอุ้ยทำเยอะมากเลยนะไปดูนะสายป่วนนะ ว่าวันคล้ายวันเกิดลุงช่างนะเราทำอะไรบ้างไปดูนะหลังจากเสร็จแล้วนะเสร็จงานเสร็จแล้ว SN ก็วิ่งเก็บเงินเก็บทองนะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าตาเบลอ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะ วิ่งขับใบเงินใบทองตั้งตาเบลอๆงั้นแหละนะ ทำนู่นทำนี่แล้วก็พอตกตอนเย็นลุงช่างก็พาทีมงาน ไปทานข้าวนะก็คือได้เจ้าภาพนะขอบคุณพี่ข้าวเหนียวนึ่งนะคะที่เลี้ยงนะคะเมื่อคืนนี้เนาะเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดลุงช่างนะคะก็มีทีมงานพี่อิสระแล้วก็คุณแม่ที่มาให้พวกเรารำด้วยนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็ไปทานข้าวด้วยกัน ก็เลยไม่ได้ เขาเรียกไม่ได้นอน <laughs> ไม่ได้นอนเลย นะจนกลับมานั่นแหละสลบเลย FC สลบนะจนมาถึงเช้าวันนี้ SN นอนแบบถึง 7:30 เลยนะ นะคะก็ได้พักผ่อนเต็มที่เลยวันนี้นะดีใจมากๆเลยนะอ่ะนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ FC คลิปนี้ก็เป็นการ บอก FC นะเขาเรียกว่า ชี้แจงให้ชัดเจนเนาะนะ FC จะได้ไม่ต้องสงสัยแต่ถ้างวดหน้าเป็นไปได้ก็อยากถูกจริง ถ้าอยากถูกจริงนะคะอ่ะแล้วก็ฝากสายป่วนด้วยนะ ถ้ามีอะไรก็มาดูในช่อง SN ได้นะ บางครั้งอ่ะเขาไม่จำเป็นจะต้องไปถ่ายคลิปให้เห็นทุกช็อตไปก็ได้นะ เราสร้างความดี องค์ปู่ท่านเห็นเทพเทวดาท่านเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นน่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องถ่ายตลอดก็ได้ใช่ไหม นี่แหละสิ่งที่เราได้รับในสิ่งที่เราได้รับน่ะได้โชคน่ะ นะโอเคเนาะก็คือสรุปแล้วก็คือ SN ถูกนะคะ ลอตเตอรี่2ใบนะคะ28นะคะ 4,000 บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้างวดหน้าถ้าอยากให้แอนถูกรางวัลที่2ก็ดีเหมือนกันนะจะได้เงินสร้างบ้านเป็นจริงอย่างที่ใครๆเขาพูดกันไงใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะสินค้าคอลลาเจนตัวใหม่นะคะอย่าลืมสั่งซื้อในนามช่องแอนเฟมิลี่ด้วยนะคะจ้ะแอนก็เขาเรียกว่า จะสั่งไว้ให้ลูกดื่มด้วยนะคะคอลลาเจนนะคะเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย